สวัสดีครับผมเชย cat&cher ดีไซน์ครับวิดีโอนี้ผมพามาล่าที่ map แซนแมนครับ map แซนแมนอันนี้ก็เป็น map ที่เอาไว้เก็บเลเวลนะมันจะมีแซนแมนนะครับตัวแซนแมนนะครับที่ให้ EXP ดีพอสมควรเลยนะครับแล้วก็มีตัวฮูดนะครับหรือโค้ดหรือออกเสียงถูกหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะมันฮูดหรือโค้ดอะไรสักอย่างนะครับคือไอ้หนอนดินครับหนอนกระจูนั่นเองนะครับขอโทษด้วยนะถ้าพูดคำหยาบคายนะครับแต่มันเหมือนจริงนั่นแหละนะครับมันโผล่มาจากดินนะครับแล้วก็มีไอ้นี่นะครับไอ้ต้นกระบองเพชรนะครับต้นกระบองเพชรก็ให้ EXP ดีพอสมควรเลยนะครับพอเลือดมันน้อยตี2ทีก็ตายแล้วนะครับ ผมเอา archer มาล่านะเก็บที่นี่นะครับยัน job 50เลยนะครับเดี๋ยวผมโชว์ภาพตอน job 50เด้งขึ้นมาเลยดีกว่านะครับ จ็อบมันเด้งไป50เลยนะครับเก็บที่นี่นะยัน job 50ได้เลยนะผมก็เก็บที่จาก archer เป็น hunter เลยนะครับ แบบนี้ก็เก็บได้ยาวๆนะครับมีตัวตั๊กแตนด้วยนะครับตัวตั๊กแตนก็จะเป็นตัวที่มันชอบขโมยขยะเราเนี่ย ตีตัวตั๊กแตนเดียวเผลอเนี่ยขยะหล่นร่วงกราวเลยเนี่ย แล้ว map นี้ก็แพ้ธาตุไฟเกือบทั้งหมดนะยกเว้นตัวตั๊กแตนนะครับคือถ้ามาแบบนี้ก็เคลือบไฟของเสกมาก็ได้นะครับหรือถ้าเป็น archer หรือ hunter เนี่ยก็ใส่ธนูไฟมานะครับก็จะตีได้ทั้งหมดเลยนี่นะครับมันแพ้ไฟนั่นเองนะครับ แพ้ไฟอย่างรุนแรงเลยแหละทีเดียวนะครับ แล้วก็ไม่มีอะไรนะ map นี้ก็จะมาบอกว่าผมเก็บทั้งหมด10ยาเร่งเนะเดี๋ยวไปดูขยะกันตอนช่วงท้ายนะครับว่าไอ้10ยาเร่ง5ชั่วโมงเนี่ยมันจะขายขยะได้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ไปดูแต่ก่อนที่เราจะไปถึงตอนช่วงท้ายกันเนี่ยเราไปดูพรีวิวในการตีที่แมปนี้กันสักหน่อยนะครับสัก 2-3 นาทีนะครับเพลินๆกันไปนะครับงั้นก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับไปเลย โอเค คราวนี้ก็ถึงตอนที่ทุกคนชอบกันที่สุดแล้วนะ นั่นก็คือตอนขายขยะนั่นเองนะครับ ดูขยะดิ โอ้ผมได้หนังหนอนดินมาเป็นพันอันเลยอ่ะ แล้วก็ได้ตัวกวดทรายมานะครับเป็นพันอันเหมือนกัน แล้วก็ได้เข็มจากต้นกระบองเพชรนะครับ500อันนะครับ แล้วก็ของเหลวเหนียวๆเนี่ย300อันนะครับ ขาตั๊กแตนผมไม่ค่อยได้เก็บเท่าไหร่เพราะมันถูกมากไง200อันนะครับ แล้วก็ทรายละเอียดนะครับอีก79อัน แล้วก็ stardust นะครับ ที่จะกลายเป็น star crumb นะครับหลังจากสกัดแล้วนะครับ ก็อีก36อันนะครับคราวนี้เรามาขายกันนะ อย่างแรกเราจะขายกันนะครับก็ไปที่ NPC ก่อนนะครับเห็นอีลูไหมอีลูเล็กนะครับ โห21ก้อนอ่ะ ที่นี่คือ drop อีลูเล็กดีมากเลยนะ เดี๋ยวเราขายที่เขียวๆก่อนนะครับ เขียวๆ sticky mucus อะไรสักอย่างนะครับปึ๊กได้12,000เท่านั้นเลยครับ ถูกมากเลย แล้วก็ไอ้หนังพูดนะครับไอ้หนังโป๊หรือหนังพูดเนี่ย มันขายได้แค่อันละ91เองนะครับก็ขายไปนะครับปรับกับ100,000นะครับ แล้วก็ขายนี่ไปนะครับหนามของตัวต้นกระบองเพชรนะครับอีกอันละ37นะครับ ขายไปปึ้งได้มือ120,000นะครับ แล้วก็ตัวปลายแซมนะครับ ขายไปอีก ปึ้งอีกเป็น130,000นะครับ ขาตะกแตนละ16เองอ่ะ โคตรถูกเลยเนี่ยได้4,000เองแล้วก็ กระดองนะครับอีก66อันอ้าวค้างค้างนะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะตอนนี้มันค้าง โอเคก็ขายกระดองแข็งของสัตว์ประหลาดไปนะครับอีกอันละ6เองอ่ะอันละ6เซนนีนะครับ แล้วก็มีเจลปี้สีทองนะครับอันที่14ปึ๊บแล้วก็ขายตัว stardust ไปนะครับอันละ697นะครับขายได้แพงเหมือนกันนะแต่ตกยากมากเลย ปรับเข้าไปก็เป็น160,000นะครับ แต่คราวนี้ก็ขายตัวนี่เลยครับทีเด็ดของเรานะครับ141นะครับมี 1,000 กว่าอันนะครับขายไป ป้าบโอ้โห 300,000 เลยนะครับ 320,000 นะครับ 326,733 เซนนี่นะครับขยะของเราเนี่ย ก็เก็บ5ชั่วโมงนะครับตกชั่วโมงละเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวค่อยรวมกับอีลูนะ เดี๋ยวค่อยรวมกับอีลูนะครับตอนนี้ 320,000 นะครับขายไปปั๊บเขาให้ คราวนี้แล้วก็ไปขายอีลูเนี่ยก้อนละ 3,000 เนี่ย ถ้าขายไปเนี่ย21ก้อน ป้าบได้ 60,000 นะครับ โห รวมๆแล้วนี่ 380,000 เลยนะครับแมปนี้ก็เป็น ไม่ใช่มาเล่นๆนะเนี่ย ขนาดขยะมันขายได้ถูกๆนะครับ แต่มอนมันตีตายง่ายเนี่ยตีตายแล้วเก็บตีตายแล้วเก็บนะครับเลยได้เป็นพันๆชิ้นเลยเนี่ยแบบนี้ก็ดีนะมาเก็บเวลแล้วขายของได้เงินไปด้วยเนี่ย ผมลืมให้ดูนี่นะครับ มาดูนี่ก่อน มาดูอันนี้นะครับทีเด็ดของเราอีกอันหนึ่งนะครับผมตีตกมาได้นะครับ ตีตกมาได้นั่นเองบาดำบาดำบาดำ มันคือการ์ดนี่นะครับการ์ดแซนแมนกับตัว การ์ดโค้ดนะครับแล้วก็มีนี่อีกนะ มี ดาบที่ตกจากคูดนะครับ คราวนี้ก็มาส่องกันก่อนนะครับ เล็บเรามาดูการ์ดคูดก่อนนะครับการ์ดคูดเนี่ยลดพลังโจมตีจากธาตุดิน 30% นะครับก็คือเราได้ฟรีบวก5นี่นะก็คือไอ้การ์ดเนี้ยมันเอาไว้การ skill ไอ้ดินที่พระสุธาถล่มมาเนี่ย ของ อีวิลดุดได้นะ มันกันได้ 30% นะครับแล้วก็ถ้าใส่คู่กับการ์ดแซนแมนเนี่ย มันจะเปลี่ยนชุดเกราะเป็นธาตุดินนะครับมันก็จะโดน skill ไอ้ที่เป็นดินจากพื้นที่โผล่ขึ้นมาของอีวิลดุดนะครับเบามากเลยนะ เบาถึงเบามากคือถ้าใส่2อันนี้ไปตีอีวิลดุดนะครับก็ยืนตีมันได้เลยเนี่ยเพราะโดน skill มันเบามากเลยนะครับ ใส่เซตคู่ไปนะครับป้องกันธาตุดินคู่เลยนะ มีทั้ง2ใบเลยเนี่ยถ้าคราวหลังจะไปเก็บก็ จะใส่เซตนี้ไปนะเพราะโดน skill ของอีวิดุสที่ดินโผล่มาจากดินมาทีไรนะครับโผล่มาจากพื้นทีไรผมตายทุกทีเลยเนี่ยมันโหดมากแล้วก็นี่ครับ แล้วก็ One Hand Sword นะครับ ของโนวิดนั่นเองนะครับแต่ซูเปอร์โนวิดยังไม่เข้านะมันเป็นดาบของโนวิดนะครับพลังโจมตี100ครับแล้วก็มี2รูแต่ดาบนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวรอให้เนี่ยมานะครับอามาสุมามันจะมีตัวหนึ่งนะครับเป็นตัวกบ Evolution นะครับจากกบเขียวกลายเป็นกบแดงคราวนี้กลายเป็นกบน้ำตาลเลยครับกบน้ำตาลมีพิษเนี่ยก็คือมันจะ drop มีดของโนวิดมาเนี่ยแต่ตอนนี้ยังไม่เข้าไง drop แต่ดาบมาเนี่ยดาบมือเดียวของโนวิดเนี่ยพลังโจมตี100 ผมอยากซูเปอร์โนวิเข้ามากๆเลยนะผมชอบเล่นมัน อยากเล่นนะครับโอเควิดีโอนี้ก็เท่านี้เนอะแล้วก็บ่นกันมาเยอะแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นตารางขยะเอาไว้ให้แล้วนะ ขึ้นไว้ให้แล้วนะก็ ประมาณนี้แหละนะครับแบบนี้ผมแนะนำมานะเก็บได้ยัน job 50จริงๆตีเรื่อยๆเลยเรื่อยๆเลยเนี่ย50ไม่นาน แป๊บเดียวเนี่ย ถ้าใครมีปาร์ตี้มาแล้วก็โอ้โหยิ่งเร็วเข้าไปใหญ่เลยแล้วก็วิดีโอนี้ก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนี้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดวิดีโอหน้านะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับวิดีโอนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย